แล้วก็มีการหน่วงเขาเรียกว่าทำมีการข้อหาก็คือทำร้ายร่างกาย แล้วก็เป็นความผิดตามพรบความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็เรื่องของกรณีทำให้เขาเรียกว่ามีการข่มขู่คุกคาม ก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนขอ พอฟังเรื่องจากผมกับคุณเชอรีนแล้วเนี่ยตำรวจเองก็ได้มีการขอไปปรับดูรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์มาด้วย ก็มาดูรายละเอียดกัน ก็จะมีนัดต่อไปก็คงจะเป็นนัดตามที่ตำรวจเขาออกหมายเรียกครับ
ก็คือมีหมายเรียกออกเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคงจะไปตามเรื่องของการนัดมาไกล่เกลี่ยก่อน เพราะว่ามันเป็นตามพรบของการไกล่เกลี่ยความรุนแรงในครอบครัว
อืมไอ้ที่พยายามเมื่อกี้สามอันมีอะไรบ้างนะครับ
มีหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาก็คือมาตรา 295 ทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายแก่กายจิตใจนะครับอันที่สองก็คงจะเป็นเรื่องของการเป็นความผิดความรุนแรงในครอบครัว อันที่สามก็เป็นเรื่องของการทำให้เกิดเขาเรียกว่ามีการข่มขู่คุกคามทำให้เกิดปราศจากเสรีภาพครับ
ในส่วนแชทมีองค์ประกอบยังไงบ้างที่จะเพิ่มเติมใน
แชทเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาขอไปไล่เอารายละเอียดทั้งหมดมาให้นะครับก็นัดหมายว่าจะมีการมาส่งพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ค่ะ
อืม
พอดีว่าหลังจากมีข่าวออกไปที่เมื่อช่วงเช้าคนถามว่าเมานี่คือเมาสุราหรือว่าเมาอะไร
เมาสุราครับ
อืมก็คือทั้งสี่ครั้งเลยใช่ไหมครับ
คุณเชอรีนครับหลังจากนี้เรามีถ้าเกิดเข้าพรบไกล่เกลี่ยเรามีไกล่เกลี่ย
ก็อยากไกล่เกลี่ยค่ะจริงๆอยากให้เรื่องมันจบนะเพราะว่า เราก็เป็นห่วงลูกด้วยเนาะไม่อยากให้มีข่าวหรือว่ากระทบกระทั่งกันรุนแรงเป็นห่วงเรื่องจิตใจของตัวลูกแล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยาก คือจริงๆเป็นไปได้ก็อยากให้เราสุดท้ายแล้วมาจบที่การเป็นพ่อแม่ที่ดีของเราดีกว่า
อืมอย่างเมื่อกี้ที่เข้าไปแจ้งความเรื่องความปลอดภัยของเราทางตำรวจได้บอกยังไงบ้างครับผม
ค่ะมันต้องอันนี้ต้อง
คือตำรวจก็บอกว่าไอ้เรื่องของมาตรการเรื่องของการที่จะมาข่มขู่คุกคามเนี่ยก็เดี๋ยวตำรวจจะมีการเรียกเขามาคุยมาสอบถาม นะครับแล้วก็มากำหนดนโยบายว่าจะใช้ชีวิตอยู่กันยังไง ก็พอดีนักสังคมสงเคราะห์เขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้เขาได้มีการไปดูรายละเอียดก่อนอีกทีนึงครับ
ส่วนตัวคุณเชอรีนตอนนี้ยังระหวาดระแวงอะไรอยู่ไหมครับ
ก็ยังเรื่อยๆค่ะ
ยังหวาดระแวงยังไงบ้างตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็ ถ้าสมมติจะต้องกลับไปที่คอนโดที่เขาเกิดเรื่องอะก็คิดว่าน่าจะไม่กลับไปแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นก่อนผ่อนบ้านก่อนอะไรเงี้ยให้รู้สึกปลอดภัยมากกว่านี้ก่อนแล้วว่ากัน
จนกว่าจะได้ไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อย
ใช่
อย่างนี้เรากลัวไหมครับพอหลังจากนี้ไปมันเป็นข่าวแล้วเขาจะติดต่อมาอีก
ก็ถ้าติดต่อมาอีกก็อาจจะให้เดินทางมาคุยกัน
ในส่วนของ part ของการเลี้ยงดูบุตรนะครับเขาได้ส่งเสียอะไรยังไงบ้างครับก่อนหลังจากที่เราตัดสินใจแยกทางกันนะครับ
ก็ตอนนี้มีตกลงกันเรื่องค่าใช้จ่ายจะเป็นพวกค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หารครึ่งกันส่วนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นภายในบ้านก็จะเป็นเชอรีน
อย่างนัดครั้งต่อไปจะมีเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวรอคือวันนี้ตำรวจมีการสอบปากคำ แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์ก็มีการเป็นเจ้าหน้าที่นั่งร่วมการสอบสวนด้วยนะครับก็กะว่าเดี๋ยวน่าจะประมาณสักวีคสักอาทิตย์สองอาทิตย์ คงจะมีหมายเรียกหรือว่ามีการนัดหมายกันอีกครับ
แต่คือใจจริงเชอรีนอยากไกล่เกลี่ยมากกว่าการที่จะไปดำเนินคดีในชั้นศาล
คงจากการดำเนินคดีก็คงจะปล่อยไปนะครับแต่ <coughs> ในส่วนของการไกล่เกลี่ย มันก็ ควบคู่กันไปได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางฝั่งตำรวจก็บอกว่ายังไงลองไกล่เกลี่ยดูก่อนลองคุยกันส่วนคดีก็เป็นเรื่องที่ตำรวจก็ต้องเดินไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ไม่หยุดยังมีการคุกคามเราอยู่เราจะยังไง
ก็ดำเนินการตามที่กฎหมายเขาทำได้
อืมถามหน่อยครับทางครอบครัวของฝ่ายชายเขาได้มีการยื่นมือมาเป็นคนกลางไหมครับที่ผ่านมา
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็ ไม่สามารถหยุดเขาได้ <laughs> ก็เลยออกตรงเนี้ย
เออ
เขาพยายามเป็นตัวกลางพยายามไกล่เกลี่ยกับเราไหม
พยายามช่วยค่ะใช่ก็พยายามพูดคุยให้แบบว่าเข้าใจกันหรือว่าซอฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็การกระทำทุกอย่างมันไปแล้วแล้วเรารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเรารู้สึกว่า ก็ขอร้องแล้วพูดดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันจบเราอยากให้ต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีมีความสุขแล้วก็ พอเรามีความสุขเนาะเราก็จะเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกได้
เขาเชื่อครอบครัวเขาไหมเวลาเขาไกล่เกลี่ยให้เลย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าเขาเชื่อไหมเพราะว่าเขาก็คงต้องคุยกัน
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้ง <coughs> มาแจ้งความนะครับโดยการมอบคดีให้กับตำรวจเพื่อตำรวจเนี่ย เข้ามาดำเนินการแทนไม่ว่าจะเป็นการไปสอบสวนเพิ่มเติมว่าเขารู้ข้อมูลเราได้อย่างไรเขามีการมาส่งคนมาติดตามหรือเปล่า ส่วนของการทำร้ายร่างกายเนี่ยตำรวจก็ต้องมีการเอาเอกสารต่างๆไปประกอบเพื่อจะสั่งฟ้องดำเนินคดี นะครับส่วนเรื่องการไกล่เกลี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมบอกว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอน ที่ลองคุยก็ไม่เสียหายครับ แต่คดีก็ต้องโกออนไปเหมือนเดิมครับ
ตำรวจจะเป็นการออกหมายเรียกหรือว่าเป็นการติดต่อมาอย่างเดียวครับ
ตำรวจบอกผมว่าจะมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาแต่ในระหว่างนี้ ถามฝั่งผมว่าถ้าจะไกล่เกลี่ยได้ไหม ซึ่งท่านผู้กำกับกับทางรองพนักงานเจ้าหน้าที่สอบสวนก็บอกว่าจะลองให้คุยกัน นะครับผมก็บอกว่าได้ถ้าไม่ได้มีปัญหาก็ลองมาคุยกันในระหว่างนี้ก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปก็ว่าไป นะครับมันก็ต้องควบคู่กันไป
ก็ ควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
ก็หมายเรียกไปก็ว่าไป
ก็ว่าไปครับถ้าเกิดผู้กำกับจะลองเป็นมาเรียกมาคุยก็ไม่ขัดข้องครับ ก็มาคุยกันให้จบในหลายๆหลายเรื่องครับ
โอเคครับ
โอเค ขอบคุณครับ